เล่นโปรมาหน้าด้านให้กูเช็คคืนกูอีก
อันนี้ เอ่อคืออันนี้ครับ ตรงถ้าสมมติว่ามันขึ้นว่า protect แบบนี้แปลว่าเออเป็นไฟล์ปลดแบนครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น Red Engine ฉีดมันจะเป็นแบบนี้
ได้ครับ
ไว้
อันนี้ครับ ถ้าเป็นคิดขึ้นมาแบบนี้แปลว่าฉีดครับ อันนี้ผมยึดเงินเลยนะครับ
คิดคิดถึงคิดแคร์
ตอนเด็กๆมีคนเขาถามเพลงเฮียอะไรที่กูเปิด ยี่สิบ กว่าปีผ่านไปยังอยู่กับ rhyme ที่กูเสิร์ฟ หนึ่งเก้าแปดห้า นั่นแหละคือปีที่กูเกิด มึงไม่ต้องห่วงยังมีแววสู้อยู่ทุกเวลาผ่านแก้วในตาที่กูเบิก และยังคงทำในสิ่งที่เชื่อถึงรู้ว่ากูจะไม่ดัง ก็เพราะว่าขากูมีไว้เดินมันไม่ได้มีไว้ให้กัง กระโดดลงเรือมือไม่พายถ้าอยากจะพังก็ให้พังไอตอนกูตายทิ้งไว้แต่ชื่อถ้ามึงไม่จำก็ไม่จำมึงไม่ต้องพูดมากไอสัตว์ถ้ามึงไม่อยู่ข้างในเกมเพราะมึงไม่พร้อมจะไปกับกูมึงเลยไม่อยู่ข้างในเกมกูไม่ได้มียานวิเศษเลยไม่เข้าใจข้างในเจนใส่หัวกันไปให้พ้นตรงกลางมึงไม่ได้อยู่ข้างในเฟรมและกูไม่สนว่าฮิปฮอปให้นาฬิกามึงกี่เรือนหรือว่ามีบ้านมีรถใช้เงินหลักล้านไปกี่เดือนจะดูดกัญชาเสพแต่ยาหรือเย็ดผู้หญิงไปกี่เมืองถ้าวัดที่คำกันบาร์ต่อบาร์จะเจ๋งกว่ากูสักกี่ I'm hip hop when I wake up I'm hip hop when I sleep I'm hip hop when I die and I'm hip hop when I live I'm hip hop when I wake up I'm hip hop when I breathe I'm hip hop when I follow and I'm hip hop when I lead I'm hip hop when I wake up I'm hip hop when I sleep I'm hip hop when I die and I'm hip hop when I live I'm hip hop when I wake up hip hop กันตั้งแต่ beat hip hop กันตั้งแต่เด็กกู hip hop ตั้งแต่อดีต I'm hip hop when I wake up ขอบคุณ hip hop ที่ยังคงอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนใครไม่บรรจบก็ตบให้หลบไปเอื้อนเอื้อนขอโทษทีที่อยู่ไม่เป็นที่อยู่ไม่เชื่องเชื่องทุกปัญหาให้เพลงมันบรรเลงจบไปเป็นเรื่องเรื่องมึงไม่ต้องห่วงเพราะยังมีกูอยู่ทั้งคนอยู่กับมึงทุกเวลาไม่ว่าทั้งรวยหรือทั้งจนดูแลตัวเองให้ดีไอสัตว์โลกนี้ทั้งแหลมและทั้งคมตีนยังตะกายอยู่ที่พื้นแต่ตาต้องแหงนขึ้นข้างบนไม่ได้ฮิปฮอปมาตั้งแต่เกิดฮิปฮอปมาตั้งแต่เปิดไม่ได้กิ๊กก๊อกมาตั้งแต่เกิดชีวิตพลิกล็อกมาตั้งแต่เกิด I'm from the block มาตั้งแต่เกิด Don't give a fuck มาตั้งแต่เกิดกูไม่ได้ soft มาตั้งแต่เกิดวิญญาณกู boss มาตั้งแต่เกิดความคิดกูวินมาตั้งแต่เกิดไม่เคยประวิงมาตั้งแต่เกิดเพลงไม่สิ้นมาตั้งแต่เกิดกูเดินบนดินมาตั้งแต่เกิดวิวัฒน์จากลิงมาตั้งแต่เกิดไม่ได้มีกินมาตั้งแต่เกิดกูเห็นความจริงมาตั้งแต่เกิดและพร้อมจะบินมาตั้งแต่เกิด I'm hip hop when I wake up I'm hip hop when I sleep I'm hip hop when I die and I'm hip hop when I live I'm hip hop when I wake up I'm hip hop when I breathe I'm hip hop when I follow and I'm hip hop when I lead I'm hip hop when I wake up I'm hip hop when I sleep I'm hip hop when I die and I'm hip hop when I live I'm hip hop when I wake up hip hop กันตั้งแต่ beat hip hop กันตั้งแต่เด็กกู hip hop ตั้งแต่อดีต I'm hip hop when I wake up.